โอ้ ที่ลึกแค่บานนี้
ฮะ
เนี่ย เต็มกระทะใหญ่เลย เต็มกระทะใหญ่เลย
ย่าจะให้เอาในกระมัง
เออ
แต่มันก็ยุบแล้วมันก็ยุบแป๊บเดียว
แต่ก็ว่ามีคนพาเห็นเดี๋ยวมันฟังมันเป็นฟังอยู่อยู่อยู่ ไม่มีคนพาเห็น เราไม่ได้กันติดนะติด ใส่เห็ดไหม
ไม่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 มันผัดไม่เกี่ยวกันเลย
เพราะมันมันจะมีเห็ดอยู่ ไม่เกี่ยวอ่ะ
ผัดเผ็ดก็คือผัดเผ็ด
ผัดเห็ดคือผัดเห็ดบ่
อืมไอ้มันผัดกะหล่ำน้ำปลา
อ๋ออันนี้ผัดกะหล่ำน้ำปลา
อืม ร้อนน้ำมันหอย
ป้าชาวบ้านผัดกะหล่ำน้ำปลา สวัสดีนะคะทุกท่าน ตอนนี้คุณป้าท้ายบ้านกำลัง ผัดกะหล่ำน้ำปลา กับข้าวมื้อเย็น
สุกแล้วเนี่ยจานยัง ขนาดไม่ได้มีน้ำน้ำเต็มกะละมัง
ขนาดไม่มีน้ำเนาะ อร่อยเลยใช่ไหม
อืม
โอเคโอ้
โอ้ นะขากล้องเดี๋ยวเถอะ
ขากล้อง
ขากล้องเตะขากล้องเลยฮะ
ขากล้องเตะขากล้อง
อืม
ข้าวสวย น้องน้ำ
อ่าป้าการสวัสดีค่ะ คุณโชติการบอกว่าคุณป้าท้ายบ้านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าไทยบ้านใส่กระนี้บอก
มีป้าท้ายบ้านคุณป้าท้ายบ้าน
ใส่ถ้วยกระเบื้องเลยบอก
เราต้องเรียก
น้ำควรจะไม่ครับ
นะ
น้ำควร
น้ำบอก น้ำเพื่อมาไว้
เดี๋ยวลูกไปอ้วนกิน
เออน้ำขึ้นน้ำปลาอูนกินไม่ต้องเอาเลย มาอะไรกันไม่ได้เบิ่ง แต่ว่าปลาอูนไม่ได้มานี่ มาที่ไหนใส่ถ้วยนี่แหละใส่จาน
นี่คืออะไรเนี่ย
ฮะ
อยู่ข้างบนบ้านมีเสือหรือเปล่าครับ
จาก
มันจะมี
ตอนเอามามันก็
มันไม่ได้ขึ้นบ้านเสือไม่เคยได้เอาอะไรเข้าบ้านเลย
ไม่ มันจะมีชั้น ใต้ช่องฟิตอันนี้ต่างหาก แล้วมันก็จะมีชั้นกระจกอีก
ยกไปยังไงก็ยกกลับอย่างนั้นไม่ได้เอาออกเลย
แต่มันเอาจะเอาเอาแต่ตะกี้นะบอก
อืม
ตะกี้แต่ตอนมันอยู่อันโคอันนั้นนะบอก
จะจะจับมามากิน
หืม
จะเราจะจับมากิน
จักเหรอ ก็เลย
เอ้า
แนม
สั่นนะ
สั้นนะบอก
อืมจะจับมามากิน
อันนี้น่ะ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 สั้นตะข้าง สั้นตะข้างมันอันนี้นะแล้วมันอยู่ดอกเรื่องสั้นตะข้างอันนี้ ไปอยู่ตะเอิญกับตัวผู้นะมันนี้
เอายากล้องเอาที่เนี่ยมันจะเก็บเอาเอาเดี๋ยวเอา ถ้ากระทะไอ้ลุงนั้นเอาเดี๋ยวกระทะไอ้ลุงนั้นผัด
อ๋อ
เก็บตรงนี้ก่อนมือมือมือเดี๋ยวไม่หมด
ไม่ได้
เจอได้อยู่มั้ย
ได้แล้ว
เดี๋ยวคุณปาเสพมันคืออะไร
อืมกินน้ำล้างเลย
ล้างเอาบ่
อืม หนึ่ง หายไปสามชั้น
นี่แหละมันอยู่แถวนี้แหละมันไม่ไม่ไปยังไงก็เอากลับมาแบบนั้นไม่ได้เอาอะไรออกเลย
เดินปัญหา
งั้นก็แตก
ไม่แตก
มีสองอย่าง
ไม่ได้แตก
มันจะตก
ไม่ได้เอาอะไรแตกเลยอยู่กับ ถ้าแตกป้าที่บ้านคุณจะรู้ อยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนหรอกไม่ได้แตกเพราะว่ายกไปยังไงก็ อย่างนั้นกลับมา เสือก็ไม่ได้อะไร
นี่ก็เหี่ยว มันไหน
ใช่ไหม
เพราะตรงนี้มันจะมีที่ที่วางไข่มันตรงเนี้ย
ใช่
ชั้นวางไข่มันหายไปไหน มีชั้นวาง
วันนั้นเราเห็นอยู่ตรงไหนนะยาที่วางไข่อยู่แถวไหน
เบิ่งดูหลัง หลังตู้เย็น
แต่ก่อนมันมีอยู่นะวางอยู่นะแต่ก่อน
ฮะ
ไม่ได้แต่ก่อนมันมีอยู่นะ
ก็มันมีเต็มนั่นแหละ
อืมเพราะว่า
เต็มทุกชั้นนั่นแหละหมดแล้ว
เพราะว่าวาซาบิ วาซาบิมันก็วางอยู่ข้างบน
เพื่อความนี่แหละ คือกระโตกคือกัน
ตัวนี้มันจะมีอยู่ตักหนึ่งนะ รีบ
โอ้ย
เอาเฮาค้นพุ่นละค้นหันค้นนี้มันอะไรเห็น เพื่อเขา
เออ ตา
น่าจะมี แต่ว่าไอ้ที่วางไข่น่าจะมี ปกติเห็นอยู่นะ
มีที่วางไข่ค่อยก็เห็นอยู่ ยาเรื่องที่ยาถอดล้างเอาใส่หนูหรือเปล่าที่มานี่
ถ้าเขาก็ล้างแล้วก็เอาเสื้อมาอยู่เขานึ่งข้าว
วันนั้นที่ถอดล้างอ่ะวันนั้นที่ถอดล้างนะวันนั้นที่เราเอามากัน
เออวันนี้ละล้างนะนะคะเจ้าก็เอาเสื้ออยู่
เนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย
เขาก็ไม่รู้จักเขาก็ลืมละเขาก็ยังว่าเขาล้างเออมันหึงแล้ว
มันนานแล้วใช่ไหม เอามาไปถ้ากับข้าวหายร้อน
เออเออเอาไป
นี่เนี่ยเป็นช่องฟิตเป็นช่องฟิต
อืม นี่อืม
ฮะ
นี่ อืมอืม วางอยู่เฉยๆ มันมีที่เดียวที่มันเข้าได้ตรงนี้ นี่แหละ
เพราะเราแทกของเยอะเนี่ยมันถ้าเราไม่เอาชั้นออกมันก็ แทกไม่ได้
อืม ใช่
ได้ไหม
ใช่ แต่ว่าเขา
ฮะ
คือ เรือมาล้างแล้วหาที่ใส่ไม่ได้
ได้ ใช่วันนั้นย่าลื้อเนี่ยย่าเลยเป็นคนลื้อ
อืม พอแผงไข่มันก็หายไอ้ที่วางไข่
ก็เลยบอกว่ามันอยู่แถวนี้แล้วมันไม่ได้ไปไหน
ก่อนชั้นมันเยอะมันมันก็เท่ากันนะไม่ใช่ชั้น มันประมาณสักสองหรือสามชั้นนี่แหละ เพราะของมันจะไม่วางทับกันหรอก มันมีชั้นอันใหญ่ อยู่ใต้ช่องฟิตอ่ะอันหนึ่ง
ไม่
มันจะเป็นหลุมไหมนั่นน่ะ
มันจะมีสองลิ้นชักใช่ไหม
ใช่ครับแต่อันนั้นจะเป็นหลุม แบบน้ำขังได้เลยตอนนั้น ฮะ
มาถ่ายคลิปกินข้าว
วันศุกร์วันที่เท่าไหร่
ยังไงนะ
นะมันอยู่ไหนมันได้คิดนะ
วันศุกร์วันที่เท่าไหร่
เร็วๆป้ามากินด้วย
แม่
มื้อนี้ยี่สิบ
วันศุกร์เท่าไหร่
สองสามสี่ สี่บ้างมาสิ
เออไปวันศุกร์กันละ
มามาชิมฝีมือป้าไทยบ้าน
ตักน้ำมนต์ละจานนึงเลย
กันนั้น กันเขาทั้งมาก่อนถ้าไปถ้าไปเอาไปแทนเฮดเดอร์
ก็ก็บอกบอก
อืม
เพราะกันนัดมือแทนพอดี นัดซ้ำอีกแล้ว
นั่นแหละ
ชอบกินผัก
อือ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  เจ๊ผ้าเนี่ยน้ำมันนี่ไม่ไม่ไม่เต้นนะลูกมันนั่งเฉยๆอืออืออือ
<laughs> ทำไมเป็นแบบนั้นย่า
มันไม่แน่น
หึ
ไม่เป็นอย่างยะ
มันไม่แน่นกันนะ
เราไม่ไหวเลย
มันมีขายเลย
ทำแบบน่ารักน่ารักอ่ะ
มันมีขาย
บอมึงขอน้ำบักชีดยังยังมาขายกู
ลองดูสิ
ฮะ
เหรอ
หากล้องมันว่าข่อยมีขายข่อยมีขาย
อะไร อะไรนะ
มันยังมาขายเฮินนะ
มันก็เอาขึ้นมาที่ละ
ป้าบแบ่งกันสิเพื่อว่าของกูเว้ยกูซื้อ
ตัวหนีบได้ไหมโอ้ตัวหนีบอยู่แล้ว
ใส่บีบ้าบ่มึงของมึงโพ
เขามีขายได้เอาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมของมึงอยู่พุ่นบัก
ดูก่อน
มาแม่
อาหาร
กีบ้ามึง
ตัวหนีบไหม
เย็นมื้อนี้
มีกูมีเอา
ทำเรียบร้อยอย่างที่ไม่ได้บอกหมื่น
โอ
แล้วมึงก็อันนั้นอ่ะ
้ อ๋อได้กุญแจประจำตำแหน่งแล้ว
อ่าได้กุญแจประจำตำแหน่ง
อะไรอ่ะ
อืม
นี่นี่เอาเป็นแบนนี่ก็มีนี่
อ๋อได้ตำแหน่งคืนแล้ว
มีเขามีขายเนี่ยอัน
มีกับมึงก็มีวาวตะกี้ละซื้อใหม่ละ
กิน ผัดผักบ่ เอ
ตะกี้เพราะว่าอาเจ้าของข่อยไม่ใหญ่อันนี้ไม่ใหญ่
อกินข้าวผัดผัก
ตอนนั้นเราไม่ได้เอาเจ้าของคอยมากลับไปซื้อมาไป
หมูก็ไม่มีมีแต่ผัก
เออ
มีแต่ไม่เราไม่กินนะ
อันคนเหลือก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกหนูชอบกินผัก
กินข้าวผัดผักนะคะ
อ้าวผัดผัด
หนูไม่กินหมู
นี่ดานี่ดาไปเดี๋ยวห่างก่อน
ป้าเอาพริกไหม
เออผ้าผ้าผ้าแน่หวานบ่
แล้วไม่ได้เอาไปวะ
มันเผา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 พริก
ไม่ก็พริกเถอะ
ผ้าต้องผ้าแช่เย็น
เผาเผาเราไปใส่ท้องเลย
มันจะสหวาน
ข้าเสียเย็นเนาะ
อืมแต่ว่ามันแช่บ่ทันดอกกินรส
ยังขาใจเย็น
อ้าวหวานเลย
ผ้ามัก
หวาน
แคนตาลูป
อ๋อแค่ตะลุก
แวะซื้อแวะซื้อข้างทาง
แบ่งอ่ะแม่แมว ข้าวผัดนะมันเยอะเกินนะ
อ๋อเศรษฐีนีซื้อมาฝากว่ะ
อืม
ไถข่อย
เศรษฐีนี่ให้ไปรับมรดกเนาะ
เก็บดีนี่
โอ้ยเศรษฐี
เออ
เออ
โอ้ยได้ฉายาเศรษฐีนี
เออ
ปุ๊ทักโดนทักแบบนี้
วาย
ลูกโซ่บอกว่ะ
ถึงกับ อือ
ถ้าลูก
งงเลยว่าใครโอ้
ถ้าลูกถ้าลูกตะวันรับมรดกพันล้านว่ะ
เออ
คือว่าเศรษฐีนี่ไงรับมรดก
เออเราเรามีฉายาแล้วปู้มีฉายาแล้ว
เศรษฐีนีสิ
เออ
โอ
ได้หัวข้อแล้ว
ไป้
ตาย
ยาชีเอ้ยพวกเรา
เอาอาจารย์มาแบ่งพูด
แบ่งกันไม่ลงตัว
เอาเสือเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ให้อาสยานะขุนเสืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
คุณอะไรนะ เมื่อคืนเนี่ยค่อยไล่อ่ะ
อืม
นั่นเหรอ
อืมท่านท่านท่านขุนเสือ
คุณเสืออะไรนะ เออ
ท่านขุนเสือ มาดามมาดามแอน
อืม
เศรษฐีนีปุ๊
เออ
ยาจกสัน
อุ้ยแรงมาก
อ่า
เข้ามากเลย เอฟ ซี ขำกันค่ะ
ย่าที่เดี๋ยวจ้ะ
โอ้เอาไปกระทะมาอีก
ไม่หนูไม่ได้อันหนูจะปาดอันนี้หนูไม่ได้กินข้าว
ย่าทำไม ทำไมเจ้าหน้าขาวแท้
เก็บของก่อน
เอาทามีครีมทาเหรอเนาะ
ไป
จะทาครีมเหมือนที่ทาเมื่อวานนี่แหละขาวๆมนๆนั่นแหละ
กินหน้าสวย
ย่าทา cushion เหรอ
ไม่ดูหน้าตัวเองตัวเองก็ไม่ได้ด
วะ
ทา cushion
มันด่าครูจำกันนะนะ
ทา cushion
เมื่อ
ถ้า
เมื่อ
ย่า
ละเอียดมาท่าของย่าสิ
เมื่อวานก็ยังเมื่อวานก็ยังไอ้
ำของใครซื้อมาสองอัน
เพิ่นโบกเอาอยู่เมื่อวานนี่นะ
โบก
ขาวเนี่ย
ว่า
เอฟ ซีมาตั้งฉายาน่ะ
ว่าจากเขา ว่าจากดำเป็นเขียวเอาไว้
เอฟซี มาตั้งฉายา
เอฟซีก็ตั้งใจยาปู ป้าจะหาหรือป้าจะหนู
ป้าเทจานอะไรได้
แต่เวลาล้าง
การนี้ละตัง
บ้า
พอเวลาล้างหน้าล้างยากมากต้องเป็นอย่างนี้เลย
เขาแบบไอ้มิวว่าไปให้ไปรับอันมรดกพันล้าน
มรดกพันล้านบนบนลงโตมันหลายโพด
พอแบ่งค่อยเนาะ
ลูกหลานกี่คน
โว้
เขา
เขาไม่มาเขาไม่มาก็เป็น
แล้วเราจะรอหนึ่งบุญบอก
ลูกหลาน
ลูกยาชีก็ได้ รู้นางครับ
ลูกลูก
บาบานหนึ่ง
มีมีข่อยเลยนะลูกสาวเดียว นอกนั้นน่ะสี่คนหาคนพุ่นก็นับเบิ่งดิล่ะเฮือนละสี่กับแปดล่ะ
ที่
เห็นไหม
เก้าสิบ
เท่ากับแต่ไรก็มูนะคำเท่าผู้เดียวไม่ไผแบ่ง
บ่ บ่ เออบ่มีไผแบ่ง
แต่เท่าไม่ได้ดอกไอ้ผู้ก็ไม่ได้ไอ้มิ้วได้
อืม
ไอ้มิวก็บอกไอ้ลุงไอ้ตาบอกว่าให้ให้สิให้รถสิบล้อคันนึง
คุณน่ะ
บ้า
โอ้ยยังจะบอกเอา
มันสามขั้นในรถกิโลอยู่หันน่ะเนาะ
ได้มาปุ๊บก็ขายปั๊บเลยเลยเนาะ
สี่คัน
สี่ขั้นโบก
รถเขา รถเจ้าของมีคันเดียว
บอก
ก็ไปฝากจอด
ให้รถสิบล้อบอกว่าไป ไปสอบเลย
ขับสิบล้อไปสอบเลย
ไปสอบใบอันนั้นนะใบอะไรนะใบประกอบ
เราต้องมีใบ
ใบประกอบการ
ใบขับขี่ต่างหาก
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อรถใหญ่ใช่ไหม
มันเป็นทอสอง มันเป็นทอสอง
อื
เกลือ
ม
แล้วกินคนละอัน
กะหล่ำผัดเกลือเนี่ยแซ่บแซ่บ
ทอสอก็ขับได้สิบล้อ
อันนี้ก็
ป้ายขาว
กะหล่ำผัดเกลือแซ่บแซ่บ
ผัดเกลือแล้วผัดน้ำปลา
คุณปา
แซ่บความเหลือบางบาง
ผัดน้ำปลา
อืมแล้วค่อยทำให้เจ้ากินค่ะ
ไม่ไหนอันไหน
อืมเนี่ยแซ่บ
ไม่รู้ผักอะไร
เอามิวเมื่อกี้เอจำปามากินข้าวยังกินอาหาร
กินแล้ว
กินอะไรอันระเบียบกับอันนั้นสาวน้อยนะแย่ง
มันมันกินน้ำบ่กินน้ำสาวน้อยบ่
ค่อยละมือให้กับชื่อนะ
หนูลูกเออ
วันอังคารบ่ไปเบิ่งหมอลำ
อาทิตย์หน้ามันว่า มันว่าอาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบเจ็ดอาทิตย์หน้าว่าไปงานทานมาผมพาแล้วมีมือพอเฮงเด้อสนะ
ไปงานทานเมื่อใด
ไปงานทาส
งานหาเดือนกุมภาพันธ์ยายเอ้ย
งานทาสมันยัง
เดือนหน้าบ่
งานพาดเดือนนี้
ถึงยี่สิบหกถึงสามกุม เดือนนี้วันที่หกถึงวันที่สาม
อืมอย่างนั้นอย่างนั้น
เอ้าก็เดือนหน้าไหมล่ะ
เดือนนี้ค่ะไม่
มันถึงเดือนหน้าไง มันถึงเดือนหน้า
เพราะเออเดือนหน้าก็จริงก็วันที่สามไง
อืมอร่อยอยู่
อ่าอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
โอ้ยอะ
อย่ามาเถียงกันนะกันไปเมื่อวานนี่
ไปไปหัว
ฮะ
มันถือกับโครงการคนละเครื่องสุน่ะ
ไอ้มาเมื่อวานนี่
มันอันนั้นละเมื่อ
เดือนนี้กับแมนเดือนหน้ากับแมน
งานเขาเริ่ม
เออ
เมื่อ
แต่วันที่ยี่สิบหกเนาะ
ฮะ
เขาอันนั้นแล้วบอกเขาเปิดเขาบวงสรวงแล้วบอก
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ถ้าเจ้าบ่ได้ปิดแต่วัดกันเลย
อืม
ไม่เปิดเร็วจังเลย
ไม่เขาขายของเพื่อแล้วบอก
ขายของแล้ว
เขาขายแล้ว
ขายอันก็ขาย
อืม
ว่าจะซื้อมันพามาฝากอยู่ยี่ขันไป
ญาติคอยกับไป
อืมเขาเห็นธงไงไหมเขาถึงถ่ายธงมา
อืม
เขาก็โฮมมาหาเด้ล่ะ
ให้เราดู
อืม
เขาก็เขียนซื้อแล้วเมื่อวานนี่
เขาแช่เย็นมาเลย
อืม
อืม
กาสิ
เมื่อเขา
มันคือหมกอะไรอ่ะ
อืม อร่อยอยู่ดิ
ถามแม่เธอสิจ๊ะ
อะไร อ๋อ หมูหมูแหนมหมูหมี
อืมคุณนึกว่าหนู
หมูแม่หมูแหนมหมูปลาเออมืออื่นจะทอดปลานะคะไป
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
รถใครมา
ดูคุณชายกินข้าว
หืม
นี่แหละเขากินแค่
ที่วัดหรือเปล่า
คุณชายทำไมไม่แบ่ง
นี้
ใช่
คุณยายทำไมกินข้าวน้อยแท้
เขาเทผักเฉย
เขากินแค่นี้แหละ
อ๋อเหรอ
ค่อยลดหุ่น คุณชายลดหุ่น
ๆว่าหุ่นมันอร่อยนะเสือ
อืม
อืมอร่อย
ว่าเสือตักข้าวเพิ่มอีกแน่เลย
ไม่เห็นนะที่เขาบอกว่าอะไรนะ ว่าอะไรผู้ดีอยากกินข้าวแบบคำเล็กๆ
อ๋อ
<laughs> คือมันเป็นคลิปเสียงนะ
อืม
ผู้ดีเขาเล็กๆใช่ไหมเราเป็นลูกคุณหนูเราต้องกินแบบ
ให้เรา ให้เรามา
อืมแต่ว่านะคน
ทำเสียง
คนจนนะ
พูดจริงกินไหม
เป็นลูกคุณหนูได้ไงใครไปปล่อยวัดแล้ว
คนรวยนะว่ามื้อนี้จะกินอะไร
อืม
อืม
คนจนนะอยากอันนั้นอยากอันนี้อยากอันนั้นแม่นเบอร์มันคำเขาว่าเออ
อืมอ่าอืม <laughs> แล้วคนรวย
อืมอืม
มันจะ
จากอะไร
คนรวยนะไม่รู้ว่าจะกินอะไร
มันจะกินอะไร
คนรวยอะนะ
อืมคนจนอยากกินนั่นคนนี้คนนั่น
เขาเล็กๆเล็กกว่านี้ดิ
อืม
อืม
คนรวยมั้งโอ๊ย
คนรวยเขาแค่จะตักไม่ติดช้อน
อืม
อืม
อาปากก็ไม่ได้อากว้างๆน้อยๆอย่าให้โดนฟัน
อืมกินข้าวกินข้าวเล็ก
อืมเดี๋ยวกินแบบไอ้คนรวยหน่อยสิ
ๆอืม
ว้าว
ของเราข้าวก็พูนจานเปิดข้าวสามครั้งยังไม่อิ่มอยู่เลย
ใจเย็นๆ
ไปกินตอนไปรับเด็กมารอบหนึ่งนั่นแหละ
นี่อย่างนี้มีข้าวหมักเกาลัด
นั่นนะ
ป้าเลยเออว่า วันนี้
มันโมเมนเม็ดเกาลัดมันเม็ดนั้น เม็ดอะไรนะ
สั่งในโลตัสก็ห้าสิบแม่เนาะ
หัวกะหล่ำ
ใครไม่ใช่ของใคร
ชอบ
อร่อย
อร่อยเราดูกินลูกคุณหนูกิน
อืม
แต่ก็นี่ขนมไม่อิ่มหรอก
เป็นไงเธออร่อยไหม
กินไม่ลูกขนมไม่มีทางอิ่ม ต้องกินเป็นยาจกเหมือนป้าน่ะ แต่ว่าปาล์ม
เขาเขาเอื่นว่ากินแบบผู้ดี
ลาบไก่ก็ได้ย่างเยอะลาบไก่เสือนะ
ป้ายาชีกินหมดวัน
อ่ามีเมดแล้วกินกระพัก
ค่อยชอบนั่งไขว่ห้างใช่ไหมค่อยได้ยินว่าถ้านั่งอย่างนั้นมันบอกว่าจะเตี้ย
ไข่
จักกูได้ว่า
ไขว่ห้าง
บอกไปที่สุดเด่นหูจักเบิด
โอ้เนาะ
ผู้ใดพาบอกเลย
เพื่อน
เขาบอกว่า คนแก่สมัยก่อนเขาบอกว่า ถ้านั่งไขว่ห้างอ่ะ เป็นคนที่โสด ถ้านั่งอ้าเนี่ยเป็นคนไม่โสด
อ๋อ
รู้จักหรือเปล่า ถ้าจะหาแฟนเนี่ยเวลาไปนั่งกับแฟนต้องนั่งขา แบบนี้
รีบไว้
ยังหนีบไว้
เออ
นั่งอ้าเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณไม่โสดเมื่อนั้นแหละ
ที่นี่ที่ไหนที่ไหนได้ไอ้ผู้ดีหนีบนะผู้ผู้สม
จับกันมา
กันไปไงเป็นไปเนาะ
เวลาไปไหนมาไหนก็นั่งหนีบหนีบไว้
ก็ดีลง
นี่เด้ กินกิน
กินส้มตำหมูแดงเขาไปเด็ดต้นหอมเกือบหมด
โอ้ยนู่นหลังบ้านเราปลูกไว้แปลงยาวยืด
อืม
ไม่ต้องเกี่ยวส้มต
อืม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 
นัวแซ่บ
เอาแล้ว เพลงไง
เรียงพลัง
เพลง เพลงวัยรุ่นเนาะเออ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 เด้
เออเออก็อีเออเออก็จบบ่
เออเออกระจก
เวลาเวลาไอ้หมีมันรำคาญแม่แม่บอก
โมเงียบนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ